แล้วเข้าไปตีบุบอุ้ยทีเดียวหายเอ้ยไอ้ต้น อุ้ย ไอ้ต้น
โอ้เท่าไหร่วะเนี่ยร้อยห้าสิบกับแปดสิบ
แปด เออเออ
โอ้โหตีทีนึง burn mana สองร้อยสามสิบ
กูสภาพกูทำชิ้นตัวปลอมแต่กูว่าแล้วสภาพขนาดนี้ไม่น่ามาได้โอ้โหนี่ติดโอ้โหติด โอ้โห โอ้โห หายตายหาหมดโอ้โห พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เปิด
เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เป็นปีใหม่ไทยนะครับผมที่ตอนที่เราทำมาเลยฮะก็ขอก่อนอื่นเลย ไปเวลามาไหว้นะครับผมพวกเราขอลาไปก่อนนะฮะ
เปิดเพิ่งมา
ยอกยอกยอก
รีบไปไหนล่ะ
กูเพิ่งมา วันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ในปีสองพันห้าร้อย หกสิบ สี่นะครับ ถูกใช่ไหมแต่กูถูกปะเนี่ย
เออต้องต้องต้องเดี๋ยวก็ถูกพูดไปก่อน
หลายคนอยู่กับเรามาตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับผม ใช่ปะ ก็หลายคนอยู่กับเรามาตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบอยู่มาถึงสองพันห้าร้อยหกสิบเออมันต้องแบบนี้หรือว่าเล่นมุกนี้มุกกูยังไม่ตรงอ่ะโอ้โหสภาพ อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย วันนี้นะครับผมก็อยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าเบียดเบียนนะครับผม วันนี้เบียดเบียนของเรานะครับมาทำการปรับใหม่ฮะเออมันไม่ได้มาปรับมาเพิ่งมาปรับหรอกมันปรับนานแล้วเพียงแต่ว่าวันนี้เราอยากจะนำเสนอนะผมกับฮีโร่ที่เป็นอภิมหาขวัญใจคนไทยอี คือเอาจริงๆนะเว้ยตัวนี้แม่งเก่งนะครับ แต่แม่งจะเก่งก็ต่อเมื่อแม่งแม่งมีของไง แต่ <laughs> มันปรับมานิดนึงครับผมเราก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสได้รับรู้นะครับว่าปรับแล้วนะเอออยากจะปรับเหมือนเหมือนอารมณ์แบบเหมือนเด็กอยากปรับอะจริงๆนะ คือคนอื่นเขาปรับกันคุณผู้ชมดูนะ แค่นี้พอใครดูทันก็ดูนะครับใครดูข้อมูลที่ปรับไม่ทัน
เอ้ยขออีกทีกูตากูตาผ้าเมื่อกี้ตาผ้า
ก็ ให้เขาสต็อปไม่ทันแล้วกัน <laughs> กูจะบอกอะไรให้นะ ไม่ต้องอ่านครับผมไม่ต้องพยายาม ใครที่พยายามย้อนกลับไปดู ให้คุณพยายามต่อนะครับผมแต่ถ้าคุณไม่อยากพยายามเราก็ไม่บอกคุณนะฮะ ไม่บอกไม่บอกจริงๆ เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะอธิบายเดี๋ยวจะอธิบายท้ายๆแล้วกันนะว่ามันปรับยังไง <laughs> ความน่าสนใจของตัวนี้นะครับผมคือการ burn mana นะครับผมอันแน่เกินเฮ้ยเกินเฉย
มีมีเกินมาเอ้ยจะกระบวนแล้วกระบวนแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้โห burn mana เพิ่มจากเดิม นะครับผม โอ้โหเอากูพูดนี้หมดแล้วนะ
เอาเอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงเกือบหมดแล้วแล้วเดี๋ยวปิดคลิปเลย
เออเพิ่ม burn เพิ่มอีกประมาณสี่หน่วยนะครับผมหมดแล้ว
เอ้ย
อันนี้หมดจริงนะ
หกหน่วยหกหน่วยหกหน่วยสูงสุด
ก็เอาก็จากหกเป็นสิบหกเป็นสิบห้าสิบสองเป็นยี่สิบสิบแปดเป็นยี่สิบห้ายี่สิบสี่เป็นสามสิบหมดแล้วจริง
อ๋อ เอ้ย เยอะอยู่นะ
เอาเนี่ย คือ หมดแล้วอะแล้วกูจะนำเสนออะไรต่อทีเนี้ย
<laughs>
เอา มึงเอามาน้อยยังอะ
<laughs> เฮ้ย มันมันมันเหมือนน้อยนะจริงๆแต่เวลาโดนโดนคนมันโดนอ่ะมันเยอะมากเลยเดี๋ยวจะลองใช้กับคนให้ดูเพราะปกติตีไม่กี่ทีมันก็หมดมานาหมดหลอดใช่ป่ะแล้วสมมติว่าไอ้ทีมโดนมูไฟเบดด้วย
อืม
สามทีหมดหลอดเลยนะ
เออ
สามสี่ทีอ่ะ
ต้องต้องแบบนั้นแล้วล่ะชิบหาย <laughs> ก็นั่นแหละครับผมความ burn mana ของเรานั้นเพิ่มขึ้นนะฮะนี่คือของดี Magebane อยู่แล้วหลายคนรู้จัก Magebane นะผมเพราะว่าโดนแบบโดนไล่ฆ่าช่วง late game อ่าแต่ว่าเกมนี้ครับผม เราก็ไม่ได้เอามาเดินเกมช่วงต้นเกมเหมือนเดิมฮะ
อ้าว
มันกะมันกะกูพูดไปงั้นแหละจริง
เกมเกมนี้มันเป็น carry carry เวลา late game เวลา
มึงเอามาแก๊งเหรอมึงจะไหวเหรอ
ไม่กูไม่รู้ว่ากูโยกหมดอะตอนเนี้ยกลัวมากลางอะก็รู้ๆเอามากลางแล้วเป๊ปเป๊ปด่าพ่อกูเนี่ย
เออ <laughs> ว่ามึงเอาไปแก๊งเหอะเผื่อจะมีประโยชน์เอามาแก๊งบ้างฟาร์มบ้างไงตามภาษา เรามาแล้ว warp มาหนึ่งคนแล้วเพชรเซเลนครับนี่ครับปล่อย swarm ใส่ฮะ ตัวเหม็นเปรี้ยวนิดนึงครับผม แล้วก็กลับเลยกลับไปฟาร์มต่อเลนกลางครับผมฮีโร่มันจำเป็นต้องฟาร์มอะจริงมันต้องมันต้องมีของนะไม่มีของนี่ อ่อนแอมากครับผมตัวนี้ เอาครับเรามาไล่ดูฮีโร่นิดนึงดีกว่านะครับผมทีมเราครับมีเป็นนี่เลยฮะเบียดเบียนคนแรกครับผมพี่เบียดเบียนของเรามากับเป๊ปซับเบิลโอ้โห มึงเอาตายเลยเนี่ย ถ้าเมื่อกี้มึงโดนตายเลยนะ โอ้โห มีเบียดเบียนนะผมมีเป็นเปปเปิลฮะมีเป็นแอลเทอรี่ครับผมแล้วก็มีเป็นลีจิเนแล้วก็เป็นแฮมเมอร์สตอมครับซึ่ง carry ก็จะมีแฮมเมอร์เนาะมีเราครับผมมีแอลเทอรี่ครับแต่แอลเทอรี่อาจจะไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ครับ โอ้โห โอ้โหกูเห็นสภาพคนโดนแล้วกูไม่กล้าออกเลยครับผม <laughs> อันนี้คือ combo ที่เราโดนไปแล้วเรียบร้อยในรอบที่แล้วนะ อาจจะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ ถ้ามันใช้ไม่โดนนะครับผม แต่ถ้ามันโดนแล้วคือตาย
โอ้โหดูมันได้นี่
โอ้โห มึงอะไรกันนักหนาเอาดีครับผมบิงมาตีฟินครับผมแล้วฟินหนีเอาตีเอาแล้ว ulti หายหนึ่งครับผมแล้วเรารอบิงรอบิงแล้วบิงบิงบิงไปแล้วไปแล้วแล้วแล้วโอ้ยโอ้ย มันตามมาได้ไงวะ อาร์เชลี่ฆ่าฟินไปได้วะ ก็ถือว่า คุ้มแล้วครับผม ไม่คุ้มอ่ะจริงไม่คุ้ม คือถ้าเราตายไม่มีคำว่าคุ้มเกิดขึ้นใน map นี้ฮะ โอ้โหเอาว่ะแล้วเปเปิลครับผมไป หวดสเกลได้ครับผมตรงแถวแถว creep เราฮะ ส่วนฮีโร่อีกทีมหนึ่งครับผมมีเป็นไมมิดอนแม็กมัส ฟินสเกลแล้วก็เป็นเพสเลนนี่ทีมในฝันมือนะต้น
เออฮีโร่อีกทีมแบบดีมากอ่ะเหมือนแบบ
เออ
ทีมแข่งอ่ะมี carry ตีใกล้ตีไกลมีตัวแท้งตัวเปิด
จริง
แล้วแถมมี
ใช่
มีตัว gank แบบเยอะมาก
ใช่มีไมมิดอนมีแม็กพัสอย่างเงี้ยเนาะเพสเลนอย่างเงี้ยโอ้โห
แท้งสามตัว
ถ้ามึงเป็นสเกลอีกทีมนึงก็คือแบบมึงชนะเลยนะบอกกูว่าชนะเลย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับ skill play ด้วยซึ่งทีมกูมีดีกว่าเอาอีกแล้ว
เออใช่ <laughs> ก็ก็โอเคมั้งตอนนี้ก็สามตายหนึ่งก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ครับผม แล้วอาร์เทอรี่ก็ยังพอยิงได้อยู่แล้วออก Jade Spear อีกคือกะยิงตั้งแต่อยู่บ่อจริงๆยิงบอลเลนกลางอะไรเงี้ยแบบไม่เอาอยู่บ่อแล้วฟาร์มคลองอะไรเงี้ย กูไม่รู้มันออกมาเอายิงไกลไปไหนแต่ว่ามันไกลมากก็ตอนเนี้ย <laughs> โอ้โห นี่ครับทุบโอ้โหโหดชิบหาย โหดชิบหายเลย แล้วเขาดีนายครับผมตรงนี้ฮะอุ้ยแล้วไมมิดอน หน้าหน้าหน้าจุ่มหน้าจุ่มหน้าจุ่มแล้วบิงโอ้โหรอรอ ulti ครับผมมีหรือเปล่าครับ ulti นี่หายครับผม เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังครับผมว่ามัน มียังไงบ้างครับสำหรับตัวนี้ฮะ ก็สำหรับ skill หนึ่งครับผมตามมึงนะต้น ถึงคิวมึงแล้วที่หาย
อ่ะ อ๋อ skill skill หนึ่งเป็น skill burn mana ซึ่งอันเนี้ยเออมันมันถูกปรับมาใหม่ในเวลาตีใช่ไหมมันจะมันจะมี
เออ
burn mana นะลบห้าสิบสี่
อ่า
เห็นไหม เยอะนะ
ใช่เยอะนะ
เยอะมากนะเยอะมากนะ
ใช่เยอะมากนะ
เออแค่นั้นแหละหมดละ
<laughs> มันน้อยจังวะเอาอีก
เออก็อันเนี้ย มันมันทำ damage ลบจากเดิมอ่ะ สูงสุดมัน up เต็มเลเวลสี่ใช่ไหม
สามสิบ
มันจะ burn
ยี่สิบสี่อ่า
ยี่สิบสี่หน่วย ยี่สิบสี่หน่วยแต่แผ่นเนี้ยเพิ่มมาเป็นสามสิบเล็กสามสิบไม่พอมัน burn อีกสามอีกหกเปอร์เซ็นต์เอ้ยพูดผิด
หกเปอร์เซ็นต์
เอออีกหกเปอร์เซ็นต์ของของ mana สูงสุดของอีกทีมยิงยิ่งอีกทีม mana เยอะ ยิ่งโดน burn แรง
อ่าฮะ อ่าใช่
ก็คือ ถ้าเป็นตีพวกแบบว่าตัวแท้งอะไรเงี้ยถ้าสมมติเรามีแยกล่างใช่ไหม
อ่าฮะ
เมื่อกี้ตี creep ป่าห้าสิบสี่มึงลองนึกสภาพแบบเอาตัวปลอมมาอีกอะตีลบ burn ละที่ร้อยเกือบสองร้อยอะ
เออใช่
นี่ยังไม่ไม่รวมดาบ burn นะไม่รวมดาบ burn ที่แบบ burn เพิ่มขึ้นไปอีกนะ
เออ
คือมันโกงนะเอา skill เนี้ยเอาจริงๆแล้วเดี๋ยวอย่างเมื่อกี้เราทดลองกับฟินกับไมมิดอนให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันส่วน skill สองเป็น skill blink นะครับอันนี้
อ่า
blink ง่ายๆเลยโง่ๆเลยไม่มีอะไรเลย
โง่ๆเลยบิงโง่ๆเลยเออ
เหมือนแท้เหมือนตัวอื่นเลยครับ skill สามเป็นกันเวทเพิ่มเกราะป้องกันเวทนะครับผมสิบหน่วย
อืม
ก็เหมือนมี barrier idol อะไรประมาณนี้ ulti เป็นการ ปา ulti แบบเป็นวงใหญ่ๆเออถ้าศัตรูที่เลือกที่ตัวนั้น mana น้อยเขาจะโดน ulti แรงโดน damage แรงมาก
อ่าแล้วก็
ตัวข้างๆก็โดนด้วยถ้าออกคาถาฟ้า
ใช่
วงใหญ่มากเออ
อ่า
ใหญ่ธรรมดาไม่พอใหญ่มากอันนี้ใหญ่มากเพื่อนร่วมทีมโดนด้วย
ใช่ แล้วก็อย่าลืมนะผม skill ulti นี่ติดใบด้วยนะนิดนึงครับใบแป๊บเดียวครับผม slow แป๊บนึง
มินิตันเอ้ยเออมินิตัน
มันมันแป๊บเดียวมันแบบวืบเลยแป๊บเดียว โอ้โหเพื่อนกูนี่มันโหดร้ายจริงๆครับผมช็อตนี้ครับ โอ้โหแล้วหนีแล้วฮะตอนนี้ไมวิดอนครับผม โหรอดยากว่ะ ไอ้แต่ทีมเราเดินเกมดีด้วยแหละเนี่ยมาหาเราแล้วต้น มาเราแล้วโอ้โหไม่ทันได้ถึง ไม่ต้องถึงไม้ถึงมือครับทีมเรานี่ทำไปเล่นไปนะครับตอนนี้ดูสกอร์ครับผม อืมอาร์เทลลี่ kill ไปสี่นะตายสามมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เลยนะ เออ
เอ้ยแต่เขา assist เก้าเลยนะแสดงว่าเขาชงให้เพื่อนเยอะมากเลยนะ
เออว่ะใช่ ใช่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 
assist เยอะสุดในทีมเลย
เฮ้ยอ๋อนี่ไงเจอแล้วเปเปอร์เนี่ยตอนนี้คอยเดินเกมครับผมเจ็ดตัวนะส่วน ทางด้านของแฮมเมอร์อะไรอย่างงี้ก็ ทางด้านของอะไรกัน อืมลีจิแนก็ห้าตัวก็ไม่เยอะนะ โอ้โห แล้วโดนแล้วครับผมโดนเสียบสวยจัดๆครับผมเราเดินหนีออกมาก่อนดีกว่านะฮะอันตรายอย่างยิ่งยวดโอ้โหเจ็บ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 โอ้โหกูตายเลยกูมาครั้งแรกกูตายเลย
อุ้ย กระสุนแม่ง โอ้โห
เฮ้ยตัวนี้มันโกงนะโกงอยู่ตอนนี้ก็ยังโกงอยู่ยืนยัน จริงๆ
คือคือมันโกงจริงอะเพเซเลนอะคืออย่างอย่างที่บอกเป็นตัวโกงตัว gank ที่ดีที่สุดในเกมแล้ว
ฮะเพชรเซเลนเนี่ยนะ
เพราะว่า ใช่เพเซเลนนะ
ทำไมวะ
มันมันเป็นตัวที่ เคลียร์ wave ได้อย่างอย่างที่บอกอะเวลสิบหกใช่ไหมออกกระดาฟ้า ulti แล้ว stun ก็คือตายทั้งกองเลยไม่ว่ามึงจะเป็น
อ่า
creep barrack แตกหรือว่า creep ธรรมดาตายหมด ulti ไม่ต้อง ulti แล้ว
อืม
stun เลยตายหมด อีกอย่างคือมันมันตีธรรมดาแม่งมีติดตามเหมือนโคนอสอะ
เออ
อารมณ์แบบ
อืม
แล้วอีกอย่างแม่งบินเร็ว skill หนึ่งอีกเปิดได้ด้วยโดดได้อีกแบบไม่ต้องมี portal key ครบเครื่องเกินไป
แล้วก็มี ulti ที่ใส่ให้เพื่อน
เออ
ตีแรงใช่ไหม
คือต้นเกมมันก็เดินเกมได้ไงเดินเกมดี late game นี่แบบว่าโหดแบบเป็น carry ได้อีกตีแรงนะครับ
เออ พูดขนาดนี้เกมหน้ากูต้องเล่นแล้วล่ะมั้ง
เราต้องจับซะหน่อยนะ
แม่งเอ้ยสภาพ ตัวนี้ยังโกงอยู่นะผมยังบอกยืนยันคำเดิมว่าโกงฮะ โกงเสมอ มาแล้ว ตรงนี้ผมสเกลสับหนึ่งครับผมสับแฮมเมอร์ไปได้แต่ว่าเสียครับอีกทีนึงแลกกันไปคนละตัวฮะ เราก็ฟาร์มต่อก่อนเพราะเราได้ rune Cleaver มาแล้วอะ item ฟาร์มแบบ โคตรฟาร์มฮะอันนี้ แต่ถ้าไม่ฟาร์มแล้วจะมาเอามาเล่นทำไมใช่ไหมตัวนี้มันต้องฟาร์มครับผม ในป่ามีใครหรือเปล่าครับตอนนี้เราอยู่คนเดียวนะต้องโอ้โหอย่างที่บอกเลยว่าเมื่อกี้เพิ่งฟาร์มแต่กูตายอีกแล้ว ulti แม่ง ulti แม่ง ulti แม่งเออโอ้โหนี่ครับผมผมบอกแล้วเราเก่ง <laughs> อาร์เทลี่ซอยไปพักเลยที่ผายโอ้โหตัวมันโกงตัวมันโกงถ้าตัวมันโกงก็บอกว่าตัวมันโกงพูดขนาดนี้ยังไม่ยังไม่สลดใจกันนะ
เออมันโกง
<laughs> กูว่ามันมันอยู่ที่ไอ้นี่เลยว่ะอยู่ที่ของเลยว่ะจริงตัวเนี้ย
มันเป็นตัว late game อ่ะต้นเกมเราก็มาเดิน gank มันก็จะทุลักทุเลนิดนึง
เฮ้ยดิสภาพสภาพ warp กลับบ้านก่อนนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมดู item มาหน่อยนะอัปเดตนิดนึงฮะสำหรับสเกลเองครับผมมาเป็นสายซิ่งครับผมมาเป็นสายแบบสับทีเดียวล่วงแล้วมาเป็น item อย่างเจาะเกราะก่อนเลยครับผมส่วนทีมเราครับจะได้เปรียบเรื่องของการเข้าทำมากๆครับเนื่องจากว่ามี blink ถึงสี่ตัวเราเองครับผมเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ออก item blink แต่ว่าสามารถ blink ได้เองครับส่วนอันเทลี่ไม่ต้อง blink ครับอันนี้ยิงตั้งแต่บอกก็ถึงฮะมึงอยู่ตรงไหนก็ได้อันเนี้ยเพราะเขาออกทางด้านของเจสเปียมานะฮะส่วนอีกทีมนึงตอนนี้ค่อนข้างที่จะกระท่อนกระแท่นครับผมฟินเองก็ไม่มี blink นะผมฟินบอกกูจะเอา blink ไปเพื่อก็คิดแบบนั้นเหมือนกันฮะ
<laughs> damage กูยังไม่มีเลยจะบิงแล้ว
<laughs> ส่วนเฮ้ยคนอื่นๆไงแม็กมัสไงมี blink คนเดียวนะครับผมสำหรับไมมิดอนเองก็เล่น blink ได้นะเพเซนก็ blink เล่น blink ได้นะแต่เขาไม่ได้ออกครับผมไม่ใช่เขาอาจจะยังไม่มีตังค์ครับอาจจะต้องแบบรอก่อนแต่เพื่อนมึงตายหมดเลยต้นเหลืออาร์เทลี่ยิงไกลตัวเดียวโอ้โหอาร์เทลี่ยิงไกลสุดอยู่ในบ่อโอ้โหแล้วสู้อ่ะเป็นไงล่ะวิ่งตามอาร์เทลี่กูเป็นไงล่ะกูบอกแล้วสายซิ่งอะสายซิ่งโอ้โหยิงตายหมดเลยนะเอาเล่นไปนี่ ulti ให้เลยจบๆไป <laughs>
ดูดูง่ายๆเนาะ
เออใช่ก็บอกแล้วตัวโกงกูยังไม่เห็นความโกงเท่าไหร่ตอนเนี้ยรอรอ ulti อย่างเดียวตอนเนี้ยรอแต่แต่ตัวนี้มันก็ต้องเล่นประมาณนี้แหละจริงถ้าเอาเวลาไปยืนรอ fight ยืนรอฟาร์มยืนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่รวยนะไม่เกิดด้วยตัวมาเล่นแบบต้องแบบนี้แหละครับผม
<laughs>
เหมือนจะเจอฟินครับผมลิจิเน่ฮะแม็กมัสก็อยู่นะต้องระวังครับผมอืม
You'll never dodge my swift attacks.
ค่อยๆฟาร์มครับผม
อาการนี้ไม่ค่อยแล้ว <laughs> ตั้งใจมากเลย
<laughs>
<laughs> เต็มเกมแล้วเนี่ย
ไอ้กูทำไงไอ้ชิบหายโอ้โห นี่ไงได้แล้วเนี่ยเพชรเซนมาตันครับผมโดนครับโอ้โห เราตีสู้ตีสู้โอ้โหคนเดียวต้นโอ้โหคนเดียวคนเดียวกูไปแล้ว เรียบร้อย ไม่ได้ยังไม่ได้โชว์เลยใส่ไงดูภาพอ่ะ แล้วดูครับผมนี่ครับรีจิเนกับตรงนี้ฮะโอ้โหแล้วอยู่กันเยอะจริงอ่ะเราแยกร่างตีโอ้โหลันติหายหวดหายหวดหายแล้วไปแล้วจ้า โอ้โห เฮ้ย พอสะพายหนีไปก่อนครับต้องระวังนะถ้าฟิงกับสเกลซูมพร้อมกันนี่จะเป็นอะไรที่ เท่มากนะครับผม ไม่ได้แรงเท่
เท่แรงที่พอยสองคนนี้ตูมอ่ะ
เฮ้ยเท่ดิมึงที่ดูดิโอกาสที่เกิดการซูมพร้อมกันสองตัวมันต้องนัดกันก่อนนะเว้ย เออ มึงที่ดูตัวซูมพร้อมกันมันเท่มาก ต้องลองดูนะครับ ฟาร์มต่อไปเนี่ยกูถามจริงฟาร์มต่อนะครับผม
นิดนึงนิดนึง คือคือมันก็แก๊งไม่ได้ไอ้ทีมมันดันแบบ ทีมเรากดไปเยอะเกินไงป้อมมันแตกหมดแล้วอ่ะเราจะเข้าไปในป้อมเขาก็ไม่ได้เขาตันเยอะ ก็อย่างที่เห็นนะฮีโร่ไม่กับทีมแข่งกูเข้าไปกูไม่น่ารอด
ขนาดไม่เข้าไม่ยังมาตามกูถึงที่เลย โอ้โห แต่ต้องเนี่ยแหละอย่างที่บอกเราว่าทีมเราเล่นดีครับผม เล่นการออกบิงมานี่โคตรมีประโยชน์เลยครับแต่ละคน เอาว่ะแปดตายสองแอสซิสต์หนึ่งครับผมตอนนี้ ป้อมเหลือแค่ป้อมกลางครับผมกับป้อมล่างครับผมสำหรับป้อมนอกของอีกทีมหนึ่ง อ่า มีคนหลุดเดี่ยวครับผม มีคนหลุดเดี่ยวไม่เรียกว่าหลุดดีกว่าเรียกว่าอยู่กับกองหลังนะครับผมเหมือนกองหลังหลุดเดี่ยวอะหลุดเดี่ยวทีมตัวเองด้วยนะครับผม ตอนแรกนึกว่าจะล้ำหน้าออกมาไกลครับเปล่าเลยครับผม มาแค่ดูเฉยๆนะครับไม่ได้ไม่ได้ฟาร์มคลิปสักตัวด้วยฮะ อาจจะได้เห็นไฟใหญ่นะคุณผู้ชมครับ
โหเล็กดู burn mana ดิ ตอนนี้คือ burn ครั้งละอะไรห้าสิบสามกับสี่สิบ
เออว่ะ ร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบเปล่า
เดี๋ยว เอ้ยไม่ใช่ห้าสิบสามกับสี่สิบเมื่อกี้เก้าสิบสี่เก้าสิบสามฮะ
อ๋อ เออเออเออใช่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 
ใช่ไหม
มึงต้องไปลองกับคองเว้ยต้น
เดี๋ยวรอคองลองลองตอนนี้ดีกว่าเลเวลสามดีกว่า
อ๋อโอเค อืมนี่ก็สี่สิบบอกโหนี่ก็แรงที่ผายแล้วนะ โอ้โหมัดเก็บสองผมช็อตนี้แล้วลีเจเนครับ เอาคืนมาได้เป็นเอาคืนฟินไปได้หนึ่งตัวแล้วเรามาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้วไงโอ้โหสภาพเราต้องถึงเวลาแล้วล่ะเพื่อนเอ๋ยกูแล้วล่ะมาแล้วครับผมคนเดียวก็เฟี้ยวได้ผมตอนนี้หนูไฟไปตีหายไปหนึ่งตัวผมตีหนึ่งหายหนึ่งตัวมาเดี๋ยวกูคนเดียวก็ได้มากูให้หมดทั้งทีมเลยมาแยกร่างตีมึงอย่าหนีนะพะเกาหนีเหรอเพื่อนอย่าหนีครับอย่าหนีไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหนโอ้โห
วิ่งหนีหมดเลยอ่ะ
เออหนีหนีทำไมวะหนีหมดเลย จบจัด
Keep up. You'll never dodge my swift attacks.
โอ้โห เขาหนีหมดเลยแล้วเราทำไง
เอาคองก็ได้ปะเดี๋ยวไปลองดูเอาคองปะ
เออลองกับคองไปลองคองไป จะได้รู้ว่าความ burn mana ที่แท้ true เป็นยังไงครับคุณผู้ชมฮะ แต่จริงตอนนี้ก็ burn หนักมากแล้วนะ
อ่ะมาดูกัน
อืม
คองมานาสองพันนะทุกคน
โห ยังครับผมยังครับ อุ้ย ไอ้ต้นแปะ
โอ้เท่าไหร่วะเนี่ยร้อยห้าสิบกับแปดสิบ
เออเออ
โอ้โหตีทีนึง burn mana สองร้อยสามสิบ้
อู แล้วแล้วคนทั่วไปแม่งมีมานาแม่งไม่เกินพันนะเว้ย
เอาจริงๆพวกตัวแทงตัวเต็งเนี่ยแม่งแบบน้อยมากเลยนะเจ็ดแปดร้อยก็เยอะนะ
แปดร้อย แม่งตีสามที ไม่หมดนะครับสามทีเนี่ย ต้องสี่ทีนะครับกูพูดสามไปฟังงั้นอะไรให้มันน้อยๆไว้ก่อน
เล็กหรือว่ามึงมึงมีแยกล่างนะเว้ย
เออว่ะทีเดียวแล้วงั้นอะรวมรวมกันตี
แยกล่างแล้วตีได้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองอันนี้ให้ดูไอคลิปนี้ให้ดู
ลุมตีอ่ะ
อันนี้มานาสี่ร้อยแปดสิบนะประมาณคนนี่แหละ
เออ เอามันมันเบาวะเนี่ย
โอ้ยนี่ไงเนี่ยหมดเลยสองทีหมดหลอดเลย
เอออุ้ยเฮ้ยเออ
มานาสี่ร้อยแปดสิบนะคือน้อยกว่าคนนะ
เออ สองทีหมดหลอดเลย
Yes.
โอ้โห แม่งก็ไม่ต่างอะไรกับใบ้นะจริงๆนะ
มันมันโกงกว่าของเก่าอีกนะเอาจริงนะมันดีกว่าเยอะเลยอย่างพวกรีเจเนมาอะไรเงี้ยคือตัวมันใช้มานาตัวเราสามารถตัดได้ภายในการตีแค่สักสองสามครั้งเองอะ
เออ ใช่เปเปิลเงี้ยบิงไปปุ๊บแยกร่างหวดปุ๊บหายเลยเปเปิลไม่สามารถตันแล้วโยนได้ละ พอเปเปิลบอกกูมี power supply กดแล้วซัดแม่งเลยแล้วกันกูไม่ไหวแล้ว
In the blink of an eye.
โอ้โห นี่ครับมันแบบไอเนี่ยดูดิมันทำอะไรไม่ได้แล้วสเกลอ่ะดูดิเออ
ไม่มีมานาวินวอลแล้วหมดละ เดี๋ยวเดี๋ยวมันบอก
เอ้ยทำไมเอ้ยเอ้ย
กูยังเหลือมันบอกกูยังเหลือ <laughs> กูมี supply <laughs> มันไม่มีไม่ขวดมีขวด
<laughs> กูบอกแล้วเห็นไหมตามสูตรเลย โอ้โหลีจิเน มึงทำไมดุเดือดขนาดนั้นล่ะ นี่ครับอาร์เชอรี่ครับผมยิงอยู่ด้านหลังครับยิงไกลๆอยู่ด้านหลังครับโอ้โหแล้วนี้เพเซนตันมาโอ้โหตันหายคู่อ่ะ
โอ้โห
เราไปแล้ว
ไม่ทันว่ะ
เหลือแค่สองตัวแล้วเรากับไอ้นี่ เรากับอาร์เชอรี่ครับผม โอเค มึงฟาร์มได้แบบดูดูดูเดือดมากเลย ฟาร์มถึงข้างใน <laughs> เอาแยกล่างตีเดี๋ยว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 แล้วหวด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 เออ โอ้โหแม่ง burn mana แบบ ยับยับ นี่ครับแล้วก็น่าจะได้ barrack ด้วยนะครับผม barrack นอกครับผมแค่ป้อมนะฮะ ไม่น่าเอาถึงข้างในไหวอะไม่รู้จะถึงหรือเปล่าอุ้ยเดี๋ยว damage เพียงเพียงอุ้ยเพียงพอตายนะครับผม โอ้โหยังตีอยู่ยังตีอยู่ยังเปรี้ยวอยู่แล้วนี่ครับดัดตีตีอุ้ยเฮ้ยสามทีเฮ้ยบอกว่าพอสะพายมึงมาตีเอ้าสองทีหายหมดเอ้า มาดิ เฮ้ย เมื่อกี้ไม่มีแยกล่างนะถ้าแยกล่างนี่คือสามทีนั่นคือทีเดียวนะ ถูกป่ะ สามที
ใช่ใช่ใช่
ตัวละที
ซึ่งมานาแมงมัดก็เยอะนะจริงๆก็แต่โดนแบบ
เออ
burn แรงกว่า
สามทีมานาหมดเลยครับ หนึ่งพันมานาภายในหนึ่งวิเลยนะเมื่อกี้นะ วิหนึ่งตีเอ้ยสองวิประมาณสองวิ
ประมาณสองวิได้ฮะ
เออหนึ่งพันมานานะประมาณนั้นอะ เอาแล้ววะเดี๋ยวยี่สิบห้าแล้ววะ ไม่ต้องกลัวใครแล้วครับตอนนี้ ชังเกิลเฮดเข้าไปเดินหวดนั่นเลยไหม โอ้ย โอ้ย อะไรจะขนาดนั้น ยังกระจับวางครับผม เฮ้ยหกพันแล้วต้นออกอะไรดีเพื่อน
เงินเงินเยอะว่ะเกนจูโร่มาไล่ดีกว่าป่ะ
มันจะ work เหรอ เอาแบบทีเดียวตายไปเลยต้นเอาแรงๆไปเลย เออ
ทีเดียวเหรอเออ
ทีเดียวไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว นับทอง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 
อะไรนะ
ดับทอง Twin Blade เออ
ทอง
คนจีนเขาเล่นอย่างนี้ต้นไม่รู้หรอ
หา ได้ดิ
เอ้าดับทอง Twin Blade ดิมึงคิดดูดิ damage มันพันห้าเงี้ย
เออ เออหาตั้งก่อนนะตั้ง
โอ้โห
ถ้าถ้าไม่วินเบดมามัน
ตีทีเดียวตาย
burn มาสองทีอีกนะแม่ง burn เกลี้ยงเลยนะ
เออ ทีเดียวหายหมดดูดิเพื่อนมึงขนาดซื้อเกิดเล่นแล้วอ่ะดูดิโอ้โห
โอ้ยอีกทีมอีกทีมอีกทีม
เอาเหรออีทีมเหรอ
อีกทีมรวยกว่าเขาซื้อเล่นแล้ว
อ๋ออีทีมเอออีทีมเขาเสียบาแหลกไอ้ต้นโอ้โหมึงฟาร์มกูว่าแล้วเขาซื้อเกิดกูก็ว่าแล้ว ไม่ได้มีอะไรครับผมนี่ครับโอ้โห โอ้โหเปเปิลมาแล้วก็ศูนย์ทหารเข้าฟรีนะผมแล้วนี่ครับยืนรับให้ฮะแล้วสเกลซูมไปนี่ส่วนเรายืนอยู่ด้านหลังครับผม เพื่อเราหายไปหนึ่งครับผมโอ้โหฟินมึงโอ้โหสภาพสภาพกูเอาฟินตัวปลอมแหมกูว่าแล้วสภาพขนาดนี้ไม่น่ามาได้โอ้โหนี่ตึกโอ้โหตึก โอ้โห โอ้โห ชิบหายตายห่าหมดโอ้โห คุณผู้ชมอย่าไปบอกใครนะครับผมว่าเราตีทีเดียวมานะหมดหลอดเลยนะตอนนี้ คุณผู้ชมไม่เห็นนะครับเห็นสเกลไหมเมื่อกี้นี้ ประมาณเกินครึ่งหลอดนะครับ นี่เป็นไง Twin Blade ไปอีกเพิ่มความโหดร้าย เพิ่มความโหดร้าย เอาแล้วว่ะ นี่ครับผม Twin Blade ก็ทำให้เรานั้นตีครั้งแรกเหมือนกับเป็นการเบิ้ลมานะไอ้เบิ้ล damage นะครับ ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ว่าเรานับเป็นร้อยเลยแล้วกัน
ลองลองตีคลิปตัวนี้มา
เออ นี่
โอ้โห
โอ้โห ทีละครึ่งหลอดอะ
มานาหายไปเกือบสามร้อยอ่ะเกือบสามร้อยได้
เออใช่ใช่ใช่เกือบสามร้อยอะเมื่อกี้เนี้ยมันมีสี่ร้อยแปดสิบอะเหลือสองร้อยอะอะ
โอ้โหเล็กรุน
โอ้โหตาย พวกมึงตายกูบอกเลย พวกมึงอยู่ในป้อมให้ดีแล้วกัน มึงลองตีบ้านนี้พังโชว์แม่งนี่ ว่ากูโหดร้ายขนาดไหนตอนเนี้ย
เดี๋ยวงัดด้านบนดีกว่า
โอ้โห รอรอรอ คนเดียวก็พอแล้วมั้ง เอ้ยไม่ได้โดนจับโดนตันเยอะ บอกเขาเปิดให้อย่างเดียวก็พอแล้วเพื่อน ขอขอขอ show off สักหนึ่งช็อต show off สักหนึ่งช็อต มาแล้วครับผมมาแล้วฮะ ตอนนี้ double damage ทำงานนะผม มาเปเปิลเปิดให้หน่อยเพื่อน เราเดินมาแล้วครับผม อุ้ยลิกิแนก็เปิดได้ด้วยมา ไปแล้วนี่ครับผมเพสเลนไปครับตรงนี้ โอ้โห ตายแล้วเรียบร้อย แล้วตันไปตรงนี้ครับผม ตันไปแล้วต้องตีดิเพื่อน ผมต้องคีย์อีกสักอันหนึ่งอะเอาเอาเยอะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมีแล้วนี่หว่าลืม
ไอเดี๋ยววะชิลลี่มันยิงแรงจังวะ
เออว่ะซีรีส์ยิงแรงจัดๆ แล้วเข้าไปตีบุบอุ้ยทีเดียวหายเอ้ย ไอ้ต้น เมื่อกี้นี่มึงเห็นป่ะ
<laughs> เออกูเห็น ตอน
ชี่มึงแรงจังล่ะ
ตอนนี้ตีตีทีตายเลยไหมทีเดียว
<laughs> ทีเดียวตาย ใครจะเล่นกับมึงกูถามจริง ก็เอาเป็นว่าจบการรีวิวนะครับผมคุณผู้ชมครับ สิบเจ็ด ตัวตายสอง assist สามนะครับผม เออเอ้ยแล้วก็โอ้โหนึกว่าไม่ขึ้นนะสารบัญ เกมนี้ก็ไม่ได้ เอ็ม วี พี แต่ว่าไม่เป็นไรครับผมได้ใจคุณผู้ชมแน่นอนครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมศูนย์สลายบ๊ายบาย ว้าว
อยากดูตัวไหนเดี๋ยวจัดให้ สตรีมสดทุกวันสามทุ่มที่เพจแล้วแต่ต้นนะครับ เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นแล้วไปมันส์กันได้เลย